มาเริ่มกันเถอะ ฉันสามารถทำได้ดีกว่าทุกคนแน่นอน เอาเค้กมา ทาครีมให้ทั่ว แบบนี้แหละ ทำอีกชั้นหนึ่ง ยิ่งใส่ครีมเยอะก็ยิ่งอร่อย แค่นี้ก็น่ากินแล้ว เอาล่ะ ตอนนี้ถึงตาฉัน เดี๋ยวฉันแสดงวิธีทำเค้กอร่อยๆให้ทุกคนดู เค้กของฉันต้องอร่อยที่สุด เป็นเค้กสีแดง แล้วก็มีครีมอีกเล็กน้อย มันต้องออกมาสุดยอดแน่ ฉันต้องการเวทมนต์นิดหน่อย ใช่แล้ว จะเป็นยังไงถ้าฉันเอาเค้กของสาวๆมา จงมาหาฉัน อีกนิดนึง มาทำเค้กที่น่าทึ่งกันเถอะ สุดยอด บีบครีมเล็กน้อย อีกชั้นหนึ่ง ต้องอย่างนี้สิ ดีจัง เป็นไงสาวๆ มาดูกันว่าใครจะทำได้ดีที่สุด งั้นฉันจะทำต่อนะ เพิ่มครีมสักหน่อย จากนั้นก็เกลี่ยให้เรียบ โห เจ๋งจัง จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าฉันเพิ่มช็อกโกแลตลงในเค้ก มาลองกัน แบบนี้ยิ่งทำให้เค้กอร่อย ทีนี้เรามาละลายกันเถอะ ว้าว ดูสิ พลังของฉันมันละลายได้น่ากินมาก น่าอร่อยจนอยากกินเองด้วยซ้ำ ช็อกโกแลตไหลเยิ้ม ดีจัง ต่อไปมาตกแต่งเค้กของเรากัน เพิ่มความสวยงามที่หน้าเค้กโดยใช้ครีมสีส้ม วิเศษไปเลย บีบอีกเยอะๆ จนเต็มหน้าเค้ก มันออกมาน่ากินมาก สวยงาม วาเนสซ่าออกมาไม่เลวเลย แต่ว่าฉันทำได้ดีกว่า ใช่ ฉันต้องการเวทมนต์สักหน่อยเหมือนกัน ฉันมีพลังพิเศษ ว้าว เจ๋งไปเลย หืม มาตกแต่งเค้กด้วยเบอร์รี่กันเถอะ ใช่ ฉันชอบพลังของตัวเองมากๆ เหลือเชื่อ ตกแต่งได้สำเร็จแล้ว เค้กออกมาวิเศษจัง ว้าว สาวๆ เป็นยังไงกันบ้างล่ะ เอาล่ะ ถึงเวลาของฉันต้องตกแต่งเค้กเหมือนกัน มาเพิ่มเมฆที่ข้างๆกันดีกว่า ว้าว นี่แหละสิ่งที่เราต้องการ น่ารักจัง มีเมฆแล้ว ที่หน้าเค้กด้วย และก็ต้องมีสายรุ้ง ว้าว สวยจังเลย เสร็จแล้วค่ะ โห มีเค้กสวยๆให้ได้ลองมากมาย ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเริ่มจากชิ้นไหน ทุกชิ้นดูน่าทึ่งจริงๆ งั้นก็มาเริ่มจากชิ้นนี้กัน อืม สายรุ้งสวยมาก อร่อยจริงๆ ต่อไปก็มาลองตัวเค้กกัน ใช่ มันอร่อยจริงๆ เหลือเชื่อไปเลย มีตั้งหลายสีแน่ เอาล่ะ มาลองชิ้นต่อไปกัน อืม ดูน่ากินมาก ต้องลอง อืม อร่อยมากๆเหมือนกันชิ้นนี้ ไปกันต่อ เหลือชิ้นสุดท้าย มาลองดูกันเถอะว่าจะเป็นยังไง ว้าว นี่มันไม่ธรรมดาจริงๆ น่าทึ่งมาก อืม ชิ้นนี้อร่อยจริงๆ จนหยุดกินไม่ได้แล้ว สิบเต็มสิบไปเลย ใช่แล้วชิ้นนี้ชนะ ผู้ชนะก็คือคิม ยินดีด้วย เย้ ฉันชนะแล้ว ฉันทำเค้กได้อร่อยที่สุด เอาล่ะ และครั้งนี้ฉันต้องการกินแซนด์วิช สาวๆ ใครจะทำได้ดีที่สุด มาเริ่มกันเลย เย้ ครั้งนี้ฉันต้องทำให้ดีที่สุดแน่นอน มาเริ่มจากเทแป้งใส่ชาม ดีมาก จากนั้นตอกไข่แล้วก็ใส่น้ำตาล ใส่นมและผสมให้เข้ากัน มันต้องอร่อยมากแน่นอน คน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 ใช่ ระวังด้วยนะ ทีนี้ฉันต้องการน้ำเชื่อม แล้วก็เวทมนต์นิดหน่อย เยี่ยมเลยแบบนี้แหละ จากนั้นก็เทใส่ลงไปในชามเยอะๆ น่ากิน เน่ฉันก็อยากใช้เวทมนต์เหมือนกันนะ มาลองละลายช็อกโกแลตกัน ไฟอีกนิด ไฟอีกหน่อย แรงอีก โอ้โอดูเหมือนว่าฉันใช้ไฟแรงเกินไป ฮะ วาเนสซ่าคุมพลังของตัวเองไม่ได้ ทีนี้ดูนะว่าฉันจะทำยังไง เทส่วนผสมของเราลงในเครื่องทำวาฟเฟิล ดูสิสีฟ้าออกมาน่ากินมาก อืม ทีนี้ก็รอดู เอาล่ะสาวๆเป็นยังไงกันบ้าง ฉันก็จะไม่ยอมแพ้ง่ายๆ หั่นขนมปังเป็นแผ่นๆเท่าๆกัน แผ่นแรกแผ่นที่สอง เพิ่มไส้ลงไปมีเบคอนที่อร่อยแล้วก็ชุ่มฉ่ำ จากนั้นก็ปิดด้วยขนมปังมันต้องอร่อยมากแน่ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ฉันต้องใช้เวทมนต์แล้ว ฉันต้องการผลเบอร์รี่สำหรับแซนด์วิชของฉัน ดีจัง จากนั้นก็เพิ่มครีมเล็กน้อย ดีจัง ประกบขนมปังแผ่นที่สอง แซนด์วิชแสนหวานของเรา เอาไปแช่ในตู้เย็นของฉัน ใส่เข้าไปแล้วก็รอสักครู่ สุดยอด สาวๆทำเสร็จหรือยัง ดูเหมือนว่าของฉันจะได้แล้ว ได้เวลาออกมาอืมกลิ่นหอมจังเลย เอ้ย ร้อน ร้อนจัง เอามาใส่จาน เพิ่มมาร์ชเมลโล่เพื่อความอร่อย นี่มันต้องน่าทึ่งมาก วาเนสซ่าช่วยหน่อยได้ไหม โอ้ ตรงนั้นแหละ ฉันต้องการไฟของเธอ เจ๋งจัง มาร์ชเมลโล่ละลายแล้ว อืม นี่คือสิ่งที่ฉันต้องการ ประกอบด้วยวาฟเฟิลอีกชิ้น สุดยอด เราพร้อมแล้วค่ะ โอ้ ได้เวลาลองแซนด์วิชที่สาวๆทำมาแล้ว ทั้งสวยและแตกต่างกัน ใช่แล้วนี่คือสิ่งที่ฉันตั้งตารอ มาเริ่มจากชิ้นนี้กันเถอะ อืม ดูสิไส้ยืดมาก มันคือมาร์ชเมลโล่นี่นา สุดยอด อืม อร่อยจังเลย นี่มันดีมาก มาชิมกันต่อ น่ากิน ต้องกัดสักคำ อืม ไม่ นี่ไม่ใช่แบบที่ฉันชอบ ไปกันต่อ แล้วเรามีอะไรอีก อืม ฉันต้องการมีด มาหั่นดูกัน ดูสิว่าในนี้มีไส้เยอะมาก อืม อยากลองเดี๋ยวนี้แหละ มันอร่อยมากจนอยากกินให้หมดเลย ดีจัง ฉันรู้แล้วว่าใครชนะ ทีน่าคือผู้ชนะ ฉันเหรอ แซนด์วิชของฉันอร่อยที่สุด ฉันทำเอง เอาล่ะสาวๆ ครั้งนี้ฉันต้องการมิลเชคใครจะทำได้ดีที่สุด มาดูกัน เอาล่ะ งั้นฉันจะเป็นคนเริ่ม ฉันต้องการส้มและเวทมนต์เล็กน้อย มามะมาหาฉัน ทีนี้ก็คั้นน้ำผลไม้สำหรับเครื่องดื่มของเรากัน เยี่ยมมาก ฉันจะแสดงวิธีทำเครื่องดื่มที่อร่อยที่สุดให้ทุกคนดู โอ้โห จากส้มใหญ่ๆเหลือแค่นี้เองเหรอ เอาส้มมาอีก คั้นน้ำผลไม้เยอะๆ นี่คือวิธีที่ดีที่สุด เธอเอาส้มไปใช้หมดเลยเหรอ ฉันต้องการอีก อีกลูก บีบ น้ำผลไม้เยอะๆ คิม เธอเอาส้มของฉันไปหมดเลย เหลือแค่เม็ดเล็กๆโฮฉันต้องคิดอะไรสักอย่าง ใช่แล้ว ฉันมีไอเดีย เอาแก้วมาใส่จุยซี่บอลรสผลไม้ และจากนั้นเราจะทำเครื่องดื่มเจ๋งๆ ด้วยไอศครีมมาละลายกัน ด้วยไฟของฉัน อีกนิด ว้าว ไอศครีมละลายแล้ว เทใส่แก้ว ทีนี้ก็บีบวิปครีม เยี่ยมมาก ปิดฝา และอย่าลืมหลอด แล้วฉันจะทำไงดีนะ อืม นึกออกแล้ว ฉันต้องการส้มเหมือนกัน มาทำน้ำส้มกันเถอะ น้ำส้มเยอะๆยิ่งอร่อย นี่มันเจ๋งไปเลย และจากนั้นใช้พลังของฉันทำให้เครื่องดื่มเย็นนิดหน่อย อีกนิดนึง สุดยอด และสุดท้ายติดโลโก้สำหรับเครื่องดื่มของเรา ติดไว้ตรงนี้ ว้าว เครื่องดื่มพร้อมแล้ว ได้เวลาลอง เอาล่ะ มาดูกันว่าเครื่องดื่มแก้วไหนดีที่สุด เริ่มจากตรงนี้ก่อน อืม กลิ่นหอมเหลือเชื่อ และรสชาติล่ะ รสชาติก็ดีเหมือนกัน อะไรต่อ นี่คืออะไรเนี่ย มาลองกัน อืม ไม่เลวไม่เลว ไปกันต่อ รสชาติจะเป็นยังไง โอ้โห แก้วนี้อร่อยมากๆเลย ต้องดื่มอีกดื่มอีก ใช่แล้ว นี่คือเครื่องดื่มที่อร่อยที่สุด รอบนี้วาเนสซ่าชนะ ว้าว เย้ ฉันชนะแล้วสาวๆ เครื่องดื่มของฉันอร่อยที่สุด ฉันชนะ ต้องทาสีหลังคาโอ้ว้าว นี่คืออะไรอ่ะอ๋อตะลอน บาร์บี้ คุณสบายดีไหม นี่คือแผงโซลาร์เซลล์ทำให้บ้านของผมมีพลังงานอยู่เสมอ ติดตั้งดาวเทียม เพื่อสื่อสารกับสำนักงานใหญ่ ติดไว้ตรงนี้ ทีนี้ผมสามารถจับสัญญาณที่ต้องการได้ เชื่อมต่อ เธอทำอะไรอยู่ บาร์บี้ ผมจะช่วยคุณเอง อะไรอะโอ้ ขอบคุณนะโรบอท โอ้ น่ารักจัง ต่อไปเราจะแขวนโคมไฟ โอ้ น่ารัก เอาละ ติดไฟนีออนที่กำแพง ต่อไปก็ต้องติดกล้องวงจรปิด อืม มีบางอย่างผิดปกติ กล้องไม่ทำงาน ต้องเปิดโหมดไฟฟ้า เราจะแก้ไขมันเดี๋ยวนี้ ได้ผล ได้ผล ฮ่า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 หวัดดี ว้าว เจ๋งไปเลย ส่วนฉันจะติดป้ายชื่อของตัวเองที่ประตู เรียบร้อย หน้าบ้านจะมีพรมรูปหัวใจ ส่วนตรงนี้ก็แขวนเถาวัลย์ดอกไม้ ระเบียงของฉันวิเศษจัง ฉันชอบมาก โอ้ น่ารัก
Wow.
สมบูรณ์แบบ ฉันพร้อมแล้ว ขอบคุณนะโรบอท บ้านของนายก็เจ๋งเหมือนกัน มาเพิ่มดอกไม้กันเถอะ ผู้หญิงทุกคนรักดอกไม้ ฉันชอบสีชมพู วางกระถางดอกไม้ไว้ตรงนี้ และตรงนี้ด้วย ต่อไปก็มาทำทางเดินด้วยพรมสีชมพู มันนุ่มมาก จะมีนกฟลามิงโก้ยืนอยู่ตรงนี้ ใช่แล้ว เป็นนกที่ไม่ธรรมดาจริงๆใช่ไหม บาร์บี้ตกแต่งสนามหญ้าแล้วออกมาสวยจัง ผมก็ต้องการเหมือนกัน จะเริ่มจากตรงไหน รู้แล้ว รู้แล้ว ผมจะสร้างสวนสาธารณะรอบบ้าน เริ่มจากการฉายภาพสามมิติ มีต้นไม้และตึกระฟ้า และมีนกบินอีกด้วย กลายเป็นสวนในเมืองที่แท้จริง โอ้สุดยอดไปเลยอะโรบอทนายทำให้ฉันประหลาดใจจริงๆนี่มันน่าเหลือเชื่อจริงเหรอครับผมตั้งใจมากนี่ครับดอกไม้โฮโลแกรมสำหรับคุณ ได้ยินว่าคุณบาร์บี้ชอบดอกไม้ ใช่ขอบคุณนะน่ารักจังเลยไม่เคยไม่เคยให้ของขวัญแบบนี้กับฉันมาก่อนนายคือเพื่อนบ้านที่ดีที่สุดเลยโรบอทและคุณก็คือเพื่อนบ้านที่ดีที่สุด ได้เวลาตกแต่งภายในบ้านกันแล้ว ยังมีงานให้ทำอีกตั้งเยอะเริ่มจากตรงไหนดีนะอืมใช่แล้วงั้นก็ มาเริ่มจากพื้น ฉันต้องการพื้นนุ่มๆฉันจะใช้จิ๊กซอว์นุ่มๆที่สดใส สุดยอดไปเลย ดูดีขึ้นเยอะถึงเวลาที่ต้อง refresh ตัวเองแล้ว มาเคี้ยวหมากฝรั่งกันเป็นสีชมพูด้วยนะและก็เป่าลูกโป่ง ว้าว มันจะเป็นสิ่งตกแต่งบ้านที่ยอดเยี่ยม เรากำลังทำซุ้มจากลูกโป่ง ว้าว ต่อไปเราก็มาแขวนภาพกัน ฉันดูสวยมาก มีป้ายไฟนีออนด้วย ติดไว้ตรงนี้ และต่อไปก็วางที่นั่งนุ่มๆและฉันต้องการโต๊ะ ที่สามารถวางชุดน้ำชาของฉันได้อืมถึงเวลาดื่มน้ำชาแล้ว ใช่เลย เทน้ำอืมอร่อยจัง ภายในบ้านของผมดูว่างเปล่าเออ แบตกำลังจะหมดถึงเวลาชาร์จพลัง เรามาสร้างสถานีสำหรับชาร์จไฟในบ้านกันเถอะ ผมต้องเชื่อมต่อกับอาหารอย่างรวดเร็วก่อนที่จะหมดสติ เกือบจะเสร็จแล้ว โอ้ผมรู้สึกถึงพลังงานที่แพร่กระจายไปทั่วร่างจักรกล สมบูรณ์แบบ ชาร์จเต็มแล้ว ทีนี้ก็สามารถตกแต่งห้องได้วางที่นอนสำหรับสุนัขของผม เหลือแค่ต้องสร้างมันขึ้นมา ผู้ช่วยประจำบ้านสร้างหมาให้หน่อย สุดยอด มันอยู่นี่แล้ว มันคือเด็กดีผมจะเรียกมันว่าร็อบบี้ ทีนี้ผู้ช่วยประจำบ้านมาสร้างท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว เยี่ยม ผมคิดถึงอวกาศมากเลยแต่โลกคือบ้านใหม่ของผมร็อบบี้เราจะมีช่วงเวลาที่ดีบนโลก ต้องมีเตาอบสำหรับทำอาหารผมมีพิซซ่าด้วยแต่ตอนนี้มันยังเล็กอยู่แต่แค่ต้องอุ่นในไมโครเวฟ นี่คืออาหารกลางวันที่ผมชอบดูสิ เกือบเสร็จแล้ว แค่ต้องใส่ความร้อน มันจะขยายใหญ่ขึ้นเป็นสิบเท่า เรียบร้อย มาดูกัน ใช่ พิซซ่าที่สมบูรณ์แบบ โอ้ลืมไปเลยว่าผมไม่มีปาก ต้องเชิญเพื่อนบ้านของเรามา อะไรอะฮะ ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง บาร์บี้ นี่สำหรับคุณ พิซซ่างั้นเหรอ ดูน่าอร่อยจัง ว้าว นี่มันน่าเหลือเชื่อมาก ขอบคุณนะโรบอท อืม อร่อยจัง โอ้นายมีสุนัขของตัวเองด้วย น่ารักมากเลย เจ๋งอะที่นี่ก็น่าอยู่มากเลยนะ ขอบคุณที่ชวนมา ออกไปเดินเล่นกันเถอะ เราต้องการอากาศบริสุทธิ์ เยี่ยม บาร์บี้ ร็อบบี้ของผมเข้าใจคำสั่ง ร็อบบี้แสดงรูปหัวใจ ว้าว มันทำได้จริงๆอะน่ารักจัง เต้นได้ไหมร็อบบี้ มันสามารถจัดการได้ มันเป็นสุนัขที่เท่มาก มาเล่นบอลกันเถอะ ฉันจะโยนแล้วแกไปเอามันนะ ไปเอาบอลมาเลย เจ๋งจัง แล้วร็อบบี้ไปไหนแล้วอะอะไรอะร็อบบี้ก็ทำแบบนั้นได้เหมือนกันเหรอเนี่ย สุดยอดไปเลย ใช่ ร็อบบี้เก่งมากๆ เด็กดี